ทริคในการตรวจเช็คเครื่องนะครับ ว่าเครื่องมีการเปลี่ยนอะไหล่มาหรือยังนะครับ ก็จะมีโปรแกรมในการตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีครับผมที่นี่ MacUpStudio นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปคุยกับช่างซ่อม iPhone คลิปที่ 3 นะครับ ผมจะมี ทริคในการตรวจเช็คเครื่องนะครับ ว่าเครื่องมีการเปลี่ยนอะไหล่มาหรือยังนะครับ ก็จะมีโปรแกรมในการตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ จะใช้โปรแกรม 3uTools นะครับในการตรวจเช็คนะครับผม เครื่องนี้จะเป็น iPhone 6 นะครับ เราเริ่มต้นจากการเปิดโปรแกรมก่อนนะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ เชื่อมต่อปกติเลยนะครับ ดูที่ตรงนี้นะครับ ดูที่ หน้าต่างของโปรแกรมนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขียนว่า View Verification Report ตารางด้านท้ายนะครับ ก็จะแจ้งเห็นไหมครับว่าตัวนี้เป็น iPhone 6 นะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็น normal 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 นะครับ แล้วก็มาส่วนนี้ครับแบตเตอรี่ครับมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ ถัดมาก็คือถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ บรรทัดถัดมาก็จะเป็นกล้องหน้า อันนี้ผมจะมีการเปลี่ยนเพื่อ test ว่าโปรแกรมนี้แสดงผลตรงหรือเปล่านะครับ ก็ตรงตามที่แจ้งเลยนะครับที่หน้าจอนะครับ คือ iPhone 6 นะ เดี๋ยวถัดมาผมจะ test XS Max นะครับ โอเค เดี๋ยวกล้องดูใกล้ๆเลยนะ เห็นไหมครับ ตำแหน่งเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่เคลมมานะครับ ก็จะแสดงไว้ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนอื่นก็เป็นอุปกรณ์เดิมๆนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมก็แสดงไว้ค่อนข้างชัดเจน เป็นเรื่องดีนะครับ ที่เราสามารถเช็คได้ เพราะว่าบางทีเราจะซื้อเครื่องใช่ไหมครับ เราไม่รู้ว่าเครื่องนี้ถูกเปลี่ยนอะไหล่ตัวไหนมาบ้าง แค่เรามีโปรแกรมตัว 3uTools เนี่ยก็สามารถเช็คได้นะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับช่างนะครับสำหรับช่างหรือบางร้านที่ต้องการ มีข้อมูลของลูกค้า อย่างของผมเนี่ยลูกค้ามาซ่อมเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องยังติดอยู่นะฮะผมก็จะมีการเสียบเชื่อมต่อครับกับ 3uTools นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คเลยว่าอุปกรณ์ของลูกค้านะครับ มาแบบนี้นะฮะแล้วก็แคปหน้านี้เอาไว้ครับเพื่อให้ลูกค้าดูยืนยันว่าเรารับเครื่องมาเครื่องมีการเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้สบายใจ แล้วก็หลังจากที่เราซ่อมเสร็จนะครับ เราก็จะเชื่อมต่อเหมือนเดิมนะครับแล้วให้ลูกค้าดูว่ามันเหมือนเดิมนะครับ ทางร้านเองเราก็สบายใจ แล้วก็ลูกค้าเองก็สบายใจด้วยครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อยากเช็คว่าอุปกรณ์ของเครื่องตัวเองถูกเปลี่ยนมาหรือยังนะครับ ผมเอาไว้ มีทริคดีๆผมจะมาแนะนำอีกนะครับ ขอบคุณครับ